ข็งแรงหน่อยฮะ
แข็งแรงอะไรล่ะคะ
เขามีแต่ลูกผู้ชายทั้งนั้นมีกระตุ้งกระติ้งอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ
เราอยู่เมืองหน้าด่านต้องเข้มแข็ง
เกรงใจ
กันไม่ให้ศัตรูเข้าสู่วังหลวงแต่มึงทำกระตุ้งกระติ้งอย่างนี้ศัตรูจะเกรงขามด้วยธง
คุณพ่อ
พ่อ อย่าดุด่าว่าลูกนักเลย
จริงด้วยค่ะ
ทองมาหาแม่มานี่มาลูกมา
ค่ะคุณแม่ ค่ะคุณแม่ค่ะ
สวยจังเลยค่ะพี่ทอง
สวยไหมวันนี้พี่ไปซื้อกระโปรงมาใหม่ด้วย
ไม่ซื้อมาฝากฉันบ้างละจ๊ะ
ซื้อมาจากปารีส ฮะ
ทำไมไม่ซื้อมาฝากฉันบ้าง
เอาตังค์มาสิ ช่วงนี้ตังค์น้อยๆอยู่
ลูกน่ารักอ่ะ
คุณแม่สวยไหม
สวยลูก
นี่หนู หนูซื้อมาจากปารีสนะ
แม่ไปให้ท้ายมัน
ปารีส
ไอ้ธง
อะไร
มึงเอากระโปรงมึงออกจับดาบซ้อมเพลงดาบ
ใช่พ่อ คุณพ่อ
ไอ้ธงสอนมัน
นี่ไอ้ธง
หนูจะมาซ้อมเพลงดาบได้ยังไง
มันถึงเวลาต้องซ้อมเพลงดาบแล้วหยิบดาบแล้วมาสู้กัน
เอ้ย
หยิบดาบ
พี่ ถ้ามันโดนเล็บหนูขึ้นมาทำยังไง
ทำไมฮะโดนนิดโดนหน่อยไม่ได้เลยหรือไงฮะ
หนูต้องไปเซ็นทรัลไปทำเล็บอีก
นี่กูคุยกับมึงอยู่นี่นะฮะไปไหน
เอาตังค์สิคะ
มึงนี่แต่งตัวเป็นโคโยตี้เลยธง
พ่อ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ทุ่งสอนมันจนกว่ามันจะเก่งฝีมือเพลงดาบเพลงทวน
กับ
ได้พ่อไม่ต้องห่วงเรื่องนี้
ถ้าไม่เลิกเป็นกระเทยมันกับพ่อเห็นดีกันแน่
ไอ้ธงมึงจะเสร็จหรือยังเนี่ยฮะ
เสร็จช้า
เฮ้ย
มึงนี่มันจริงๆเลยนะเถียงเขาไม่ตกฟากเลย
คนจะอยู่ในความสงบ
มาแล้วครับตอนนี้ หาหนึ่งตองอู
เฮ้ย
นี่คือแสงยานุภาพแห่งผืนแผ่นดินตองอูประเทศ จะขอผ่านเมืองหน้าด่านโพสามต้น เข้าสู่กรุงศรีอยุธยา หากใครขวางทางพวกกู มันมีแต่ความตาย
กรุงศรีอยุธยามีโพสามต้นเป็นด่านกำแพงหน้ามึงจะผ่านไปนั่นก็เอาชีวิตมึงเข้ามาแลกแล้วกัน
หาแล้วมาเลย อ๋อ
สู้มัน ไอ้ทง
เอาเฮ้
ฆ่ามัน
หนูถ่ายรูปอยู่อ่ะ
นี่จะตายอยู่แล้วเนี่ยฮะ
ไอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย
ใครเนี่ย
เอา เฮ้
ฆ่ามัน
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเออเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอส พี่เอสค่ะ พี่เอสระนาดเบาเสียงนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ ตามหามานานแล้วผู้ชายชื่อเอส พี่เอส
อะไร มึงเรียกใครเนี่ย
พี่เอสไง
เรียกกู
ใช่
เรียกทำไม
หนูชอบพี่เอสอะ
มึงเป็นตัวอะไรเนี่ย
เอ้า หนูชื่อว่าธงค่ะ
เป็นกระเทย
ค่ะ
มึงบ้าเปล่ารูปร่างสวยๆมาเป็นกระเทย
ก็ พี่เอสจริงๆแล้วหนูปกปิดความลับนี้มานานแล้วหนูไม่กล้าบอกพี่เอส
เอออย่าโดนตัวกู กูผู้ชายทั้งแท่ง มึงเป็นกระเทยได้ยังไงเนี่ยไอ้ปาร์ค
พี่เอสหนูชอบพี่เอสมานานแล้ว
มึงบ้าเปล่าคนเยอะแยะไม่อายเขาเหรอ
หนูแอบไปกินไวน์กับพี่เอสเนี่ยหนูอยากอยู่ใกล้พี่เอส
กูถึงว่าไอ้ห่านั่งกระลิบกระเหลี่ยกูจังเลยมองตากู
พี่เอส
โอ้โห
ไม่ต้องเลย มึงไม่อายเขาเหรอผู้คนมากมายเนี่ย
จะอายได้ยังไงพี่เอสคนมันเป็นไปแล้ว
มึงรู้ไหมกูเนี่ยเกลียดกระเทยมากที่สุดเลย
พี่เอสเกลียดทำไมล่ะ หนูทำตัวน่าเกลียดตรงไหนเลย
กูไม่ชอบ
พี่เอสใจ
ไอ้ปาร์คโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยเห็นแล้วทุเรศว่ะ มึงเลิกซะ มึงเลิกเป็นซะไป
เลิกไม่ได้หรอกพี่เอสกระเทยนะไม่ได้ปวดหัวจะได้กินยาแล้วหาย
เห็นดาบไหม เลิกเป็นกระเทย
ไม่เลิก
กูบอกให้เลิก
ยังไงก็ไม่เลิก
จะเลิกไม่เลิก
ไม่เลิก
อีปาร์คอีห่ากูจะบอกเพื่อนให้เลิกคบมึงอีดอก
อ้าว หนักกว่ากูอีก
อ๋อ
พี่เอส
นี่
อ๋อ
พ่อมึง